สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นบน ประจำงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้อาจารย์จะเปิดบนด้วยนะคะ เด่นบนแบบสองตัวมาได้อ่ะหนึ่งตัวนะ เป็นอย่างน้อยนะคะในตัวสูตรเด่นบนนะคะ เราจะใช้ สิบ บนบวกหน่วยบนคูณด้วยสอง มีค่าเท่ากับ x แล้วก็บวกห้า เป็นเลขตัวจริงกับเลขตัวแทนนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก ห้าศูนย์สาม อาจารย์จะเปิด ห้าศูนย์สาม นะคะ งวดนี้เลย ห้าศูนย์สาม ก็เดินอยู่หลายงวดนะคะท่านผู้ชม ห้าศูนย์สาม เดี๋ยวเราย้อนไปหนึ่งงวด เอางวดที่ออก ห้าศูนย์สี่ นะ มาคำนวณตัวสูตร ใช้สูตรส่วนไหนบ้าง เดี๋ยวอาจารย์ดูให้นะคะ งวดที่ออก ห้าศูนย์สี่ ก็เอา สิบ บนนะ เป็นเลขศูนย์นะคะ บวกหน่วยบน สี่ คูณ สอง เป็น แปด ศูนย์กับแปดบวกกันได้ แปด บวก ห้า เป็น สิบสาม ออก ห้าศูนย์สาม ได้เลขสาม งวดแรกต่อไปงวดที่สอง ตรงที่ออก ห้าศูนย์สาม สิบ บนเลขศูนย์ หน่วยบนเลขสาม คูณสอง เป็นหก ศูนย์ก็หกบวกกันได้หก บวกห้าเป็นสิบเอ็ด ออกสาม สาม หก ได้ที่เลขหก อ่ะ หลักหน่วยสองงวดแล้วนะคะขยับขึ้นไปเป็นงวดที่สาม งวดที่ออกสาม สาม หก หน่วยบน เอ้ย สิบบนเลขสามนะคะ แล้วก็หน่วยบนเลขหกคูณสอง หก สอง เป็นสิบสอง สามก็สองเป็นห้า ห้าบวกห้าเป็นสิบ ออกศูนย์ สี่ หนึ่ง ศูนย์นะคะ หลักร้อย อ่า แสดงว่าสูตรนี้มาสองหลักแล้วนะคะ ก็คือร้อยและก็หน่วย ต่อไป งวดที่สี่ สิบบนเลขสาม อ่ะอาจารย์ยังไม่ได้เปิดหน้านะคะ ศูนย์สี่หนึ่ง สิบบนเนาะเลขสี่นะคะ ตัวนี้แหละ หน่วยบนเลขหนึ่งคูณสองได้สอง สี่กับสองก็เป็นหก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดออกแปดหกเจ็ด เลขหกนะ อันนี้หลักสิบ นะคะ เราจะเห็นว่าในหน้าจอนี้ก็มีร้อยสิบหน่วยแล้วนะคะครบทั้งสามหลักเลยนะคะแสดงว่ามาได้ร้อยสิบหน่วย เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ท้ายคลิปกันเนาะ ว่า เราจะชอบตัวไหนและน่าจะเป็นตัวไหนบ้างนะคะก็อันนี้ก็คือวงเล็บนะเด่นบนมาได้ร้อย สิบหน่วยนะตรงนี้เลย ขีดเส้นขั้นไว้นิดนึงนะคะแบบนี้ ต่อไปขยับขึ้นไปนะคะเป็นงวดที่ห้า งวดที่ออกแปดหกเจ็ด เราก็มาดูก่อนนะ สิบบนเลขหกยกมา หน่วยบนเลขเจ็ด หน่วยบนนะคะเลขเจ็ด เจ็ดสองนะคะเป็นสิบสี่ตรงนี้อาจารย์เขียนผิดนะเจ็ดสองสิบสี่นะคะ หน่วยบนเลขเจ็ดคูณสองเป็นสิบสี่ หกกับสี่นะคะบวกกันเป็นสิบ หกกับสี่เป็นสิบนะศูนย์บวกห้าได้ห้าออกหกศูนย์หกนะ อันนี้เป็นสูตรเก่านะคะงวดที่แล้วอาจารย์วางให้นะสำหรับท่านผู้ชมท่านใหม่นะคะยังอาจจะยังไม่ทราบรายละเอียดอาจารย์ก็จะสอนให้นะคะ หกศูนย์หกอันนี้ก็แนวทางของหลักสิบ อย่างนี้นะ งวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชมอาจารย์ไม่ได้วางร่ำรวยเงินทองให้นะเนื่องจากว่าร่ำรวยเงินทองมันก็มีโอกาสเข้าบ้างหลุดบ้างเนี่ยแต่งวดที่แล้วเนี่ยร่ำรวยเงินทองเข้าสามตัวเลยนะคะ มีแปดสี่ แปดสี่สามอยู่นะเดี๋ยวงวดนี้อาจารย์จะวางให้แล้วก็มี อ่าสูตรขอรวยด้วยคนนะคะท่านผู้ชมเข้าสามตัวเช่นกันแล้วก็สองตัวบนก็ไม่พลาดนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะตามสูตรที่เข้าให้ทั้งหมดเลยเนาะเอาเฉพาะที่สำคัญสำคัญไปก่อนนะคะ สูตรรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆนะคะซึ่งเราไม่สามารถจะทราบว่ามันจะเป็นตัวไหนบ้างอะไรแบบนี้จะยังไม่วางให้นะคะ เอาสูตรที่สำคัญสาสามารถเลือกได้เลยนะแบบนี้เลยนะคะสำหรับงวดนี้นะ อันนี้ก็เป็น หกศูนย์หกใช่ไหมเข้าที่สิบ ต่อมาหลักสิบนะคะเลขศูนย์ตัวนี้เนาะศูนย์ แล้วก็หลักหน่วยหก คูณสองเป็นสิบสอง ศูนย์ก็สองได้สองบวกห้าเป็นเจ็ดออกหกหกสอง นี่ค่ะ อันนี้ที่หน่วย ต่อไปงวดที่เจ็ด ตรงที่ออกหกหกสอง สิบบนเลขหกยกมา หน่วยบนเลขสอง สอง สองเป็นสี่ หกกับสี่เป็นสิบ ศูนย์บวกห้าได้ห้า ออกหกหกห้าอ่ะ อันนี้แนวทางของเลขห้า ก็หน่วยเช่นกัน แล้วก็งวดที่แปดเลยนะหกหกห้าใช่ไหม หกหกห้าเอาหก ที่เป็นหลักสิบนี้มาตั้งก่อน แล้วเอาหน่วยห้าสองเป็นสิบ หกกับศูนย์ได้หก หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดออกเก้าหกสอง อันนี้แนวทางของหลักสิบ นะครับ อาจารย์คิดว่าสูตรนี้น่าเดินต่อนะคะ สูตรนี้เพราะว่ามันยังไม่ยาวมากนะ น่าจะไปต่อนะคะแล้วก็สูตรอื่นๆก็รองรับอยู่ด้วยนะคะ น่าสนใจทีเดียวสูตรนี้เลยวางให้ก่อนเป็นคลิปที่หนึ่งเลยนะคะ เก้าหกสอง เราก็ตัวนี้หก มาตั้ง สอง สองเป็นสี่ หกกับสี่เป็นสิบ ศูนย์บวกห้าได้ห้าออกศูนย์สี่สี่นะ อันนี้ศูนย์ อันนี้จังหวะหายไปนิดนึงเนาะ จังหวะไม่เชื่อมกันนะคะ มาลงเลขหกนี่ก็จะเชื่อมแล้วลงมานี่แล้วก็มานี่เนาะ ขาดตอนไปนิดนึงนะคะ อันนี้หลักร้อย นี่ก็ตามไปเลยนะคะ งวดที่สิบนะคะ งวดที่สิบ ศูนย์สี่สี่ ถูกต้องเนาะ ไล่มานะหลุด เดี๋ยวจะกระโดดข้ามงวดนะคะ ศูนย์สี่สี่ แล้วนี้เราก็มาดูตรงนี้นิดหนึ่ง ศูนย์สี่สี่ ใช่ไหม ศูนย์สี่สี่ แล้วก็ เออหลักสิบเนาะ เลขสี่ ตัวนี้ แล้วก็สี่ สี่คูณสองเป็นแปด สี่กับแปดเป็นสิบสอง บวกห้าเป็นเจ็ด สอง สอง หนึ่ง ร้อยหรือสิบนะ สอง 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 หนึ่ง นะคะ ต่อมา งวดที่สิบเอ็ด สอง สอง หนึ่ง ถูกต้องเนาะ ไล่มานะคะ พอสอง สอง หนึ่ง แล้วก็เอาสอง มาตั้ง หนึ่งคูณสองได้สอง สองก็สองเป็นสี่ บวกห้าเป็นเก้า ออกแปด สี่ สามนะคะ เนี่ย เลขสี่เนาะ มันจะมีอยู่สูตรหนึ่งนะคะ เป็นสูตรลดแต้มก็คือหกห้าสี่นะหกห้าสี่ กับสูตรนี้มันจะชนที่เลข เลขสี่นะ ชนเลขสี่นะ ตามนี้เลย แล้วเหยียบขึ้นไปนะคะ อันนี้งวดนี้มีตัวชนเช่นกันเนาะ มีตัวชน น่าจะเป็นเลขศูนย์ไหมนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวดูก่อนเนาะ เดี๋ยวคำนวณก่อนนะคะ อาจารย์เช็คให้นะ แปด สี่สามนะคะ แปดสี่สาม เราก็เอาเลข หลักสิบนะที่เป็นเลขสี่มาตั้งก่อน แล้วก็เอาสามคูณสองเป็นหก สี่กับหกก็เป็นสิบแล้วได้ศูนย์กับห้านะคะ ศูนย์กับห้าถ้าชนมันจะชนที่เลขศูนย์นะคะท่านผู้ชม แล้วสำหรับงวดนี้อาจารย์จะใช้เออจะหาหลักร้อยก่อนให้นะ เราจะหาหลักร้อยก่อน ได้หลักร้อยแล้วเราก็ไปทำสิบหน่วย จากสูตรครบ <coughs> ครบสองตัวบนนะคะ บางครั้งก็แถมสามตัวบนให้เลย มีไม่มีไม่ได้อยู่แค่งวดเดียวนะคะ น่าจะเป็นงวดนี้นะมั้ง งวด ศูนย์สี่สี่เนี่ยนะ ที่มันไม่ได้หลักร้อยงวดเดียว นอกนั้น นอกนั้นมีหลักร้อยทุกงวด งวดนี้ก็ได้นะคะ สองสองหนึ่งได้ งวดนี้ก็ได้นะ แปดสี่สามได้สามตัวเหมือนกัน เดี๋ยวงวดนี้เราจะตามในขอรวยด้วยคนนะคะ แล้วก็จะทำร่ำรวยเงินทองให้ดูด้วยนะคะ เผื่อเอามาไว้พิจารณาตัวเลข แต่ไม่ทราบว่าจะกลับมาเข้าสามตัวอีกหรือไม่นะคะ เดี๋ยวดูตัวเลขไปแล้วกันเนาะ เอาตัวที่เราชอบนะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวอาจารย์จะเผื่อจะเอาอะไรมาเทียบ เดี๋ยวอาจารย์จะเขียนด้วยดินสอให้นะ มันเข้าดีนะคะสำหรับสูตรหนึ่ง สูตรค่อนข้างยากนะคะ สูตรนี้ เดี๋ยวอาจารย์ใช้ดินสอเขียนไว้ข้างหลังให้ เดี๋ยวมีเวลาอยู่นะนิดนึง อันนี้แถมให้เนาะ ใครดูคลิปนี้ก็ได้เท่ากับดูบนได้ถึงสองสูตรเลย เดี๋ยวค่อยไปเน้นไปเน้นในคลิปอื่นๆนะคะ เอาไล่ตั้งแต่ข้างบนลงมาให้แล้วกันเนาะ ถ้าเป็นงวดนี้ งวดห้าศูนย์สามนะคะ หกห้าสี่นะ หก ห้าสี่ หกแบบลดแต้มนะ หกห้าสี่นี่เข้าที่เลขห้า นะ มันจะได้เป็นคู่โต๊ดเนาะ เดี๋ยวยังมีอีกสูตรหนึ่งนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ตั้ง ให้ใส่ให้นะ โต๊ดนะ แล้วก็ถ้าเป็นสามสามหก สามสองหนึ่งนะ ลดแต้มนะคะ ลบหนึ่ง ลบหนึ่งลงไปแบบนี้นะ สามสองหนึ่ง ถ้านี้ได้ สามเนาะ ก็เลยก็จะได้เป็นสามหก อันนี้ก็คู่โต๊ดเหมือนกัน แถมให้ก่อนแล้วกัน สามสองหนึ่ง แล้วก็เป็นศูนย์สี่หนึ่งนะ สี่สามสอง สี่สามสอง อันนี้ได้ศูนย์ใช่ไหมอันนี้ก็ได้สี่ ได้สี่ตัวนี้นะก็เป็นโต๊ด อาจารย์จะ มองเห็นไหมเดี๋ยวท่านผู้ชม เห็นอยู่เนาะเอาดินสอนี่แหละ แล้วก็ หกห้าสี่ หกห้าสี่ลดแต้ม อันนี้ได้หก อันนี้ก็ได้หกเหมือนกัน อันนี้ได้ตัวชนนะคะ ได้หก หกห้าสี่แล้วก็ศูนย์เก้าแปด ศูนย์เก้าแปด อันนี้ก็ได้ศูนย์เหมือนกัน นี่ก็ได้ตัวชนนะคะ แล้วก็ หกห้าสี่ หกหกสองเนาะหกหกสองได้หกห้าสี่หกห้าสี่ อ้าวนี่ได้หก ได้ตัวนี้แล้วกัน ก็เป็นโต๊ด แล้วก็ งวดนี้นะหกห้าห้าเอ้ยหกหกห้าห้าสี่สาม ห้าสี่สามอันนี้ได้ห้าอันนี้ก็ได้ห้า อันนี้ได้วิ่ง ตัววิ่งนะ แล้วนี่ล่ะ เก้าหกสอง เก้าหกสองหกห้าสี่ อันนี้ได้หกอันนี้ก็ได้หกอ่าเห็นไหมสังเกตมันจะมาแถวหน้านี่บ่อยเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นตัววิ่งนะวิ่งหก อ่า ต่อไปหกห้าสี่แล้วก็เป็นสี่สามสอง สี่สามสองอันนี้ได้เลขสี่นะฮะตัวไหนก็ได้นะตัวหนึ่งสี่นะก็เป็นโต๊ด โต๊ดศูนย์สี่นะคะท่านผู้ชมนี่ โต๊ดก็ มีทั้งหมดหกชุดนะศูนย์สี่ศูนย์สามศูนย์สองห้าสี่ห้าสามห้าสองแบบนี้นะคะ อาจารย์ไม่ได้ขยับเนาะ ลดลงนิดนึง ดูคร่าวๆไปก่อนนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน อ่างวดที่สิบเนาะที่ออกสองสองหนึ่งสองสองสองหนึ่ง สองหนึ่งศูนย์นะคะ สองหนึ่งศูนย์ จากที่มันเคยเดินมาตรงนี้นะมันก็มีมาสองตัวเลย โยกมานี่เลยนะคะเนี่ย โยกมานี่ อันนี้ก็สองอันนี้ก็สองอันนี้สองอันนี้หนึ่งได้ทั้งตัวชนตัววิ่งเนาะ ทั้งวิ่งทั้งโต๊ะเลยงวดนี้วิ่งก็ได้นะตัวชนเลขสองแล้วก็เลขหนึ่งตัวนี้ ก็ได้โต๊ดด้วยนะ วิ่งโต๊ดนะคะ ต่อไป แล้วก็อะไรกัน หกห้าสี่ นะคะ หกห้าสี่ อันนี้ก็เป็น แปดแปดสี่สามนี่ได้ <coughs> ได้ตัวที่สามนี่นะคะก็คือเลขสี่เนาะก็เป็น ตัววิ่ง แล้วงวดนี้นะคะ หนึ่งศูนย์เก้านะคะนี่ค่ะมันเป็นเลขศูนย์เนี่ย นี่ ก็เป็นตัววิ่ง นะ จะจะสองสูตรนี้ถ้าพร้อมใจกันเดินอาจารย์คิดว่าน่าจะเป็นเลขศูนย์สำหรับสูตรนี้ฮะอันนี้แค่เทียบให้ดูเฉยๆนะคะท่านผู้ชม อันนี้เราก็มารอผลของ สูตรนี้แหละที่อาจารย์กำลังสอนให้นะเปิดเป็น อี พี แรกของบนนะคะแล้วก็แถมสูตรดินสอให้ด้วยนะคะตรงนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปอาจารย์จะวางแบบสองตัวเดินดีเหมือนกันนะคะลองเอามาเทียบดูนะถ้ามันไม่มีแนวทางของตัวเดียวกันก็สามารถเอาไปจับไขว้คู่เป็นคู่โต๊ดได้แล้วก็เราจะเน้นที่ติดเลขศูนย์นะตามนี้แล้วกันเนาะ อ่าใครยังไม่ได้กดติดตามช่อง Me De Channel นะคะก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะท่านใดที่กดติดตามอาจารย์ขออวยพรให้งวดหน้านี้ได้รับโชคเลยนะคะท่านผู้ชม ตามนี้ สำหรับ เอฟ ซี ของทางช่องนะคะช่วยอาจารย์ชมโฆษณาด้วยนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ ใครทำตามที่อาจารย์บอกก็ ขออำนวยอวยพรให้ได้รับโชคเช่นกันนะ ทั้ง เอฟ ซี เก่านะคะแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ แล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมด้วยนะคะ ตามนี้เลยอาจารย์จะลดหน้าจอนะคะให้ทุกท่านได้แคปไว้นะคะลองไปพิจารณาตัวเลขด้วยตัวท่านเองคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ